คนที่เกิดราศีกุมค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ เดทค่ะ ใบที่สองค่ะ สามเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ Strength ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ สี่ ถ้วยค่ะ ใบที่ห้าค่ะ สองไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือ เกี่ยวกับการติดต่อคนต่างชาติต่างภาษาในช่วงเวลานี้นะคะ และส่งผลดีต่อตัวคุณในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาโดยไม่คาดฝันนะคะ หรือมีการลงทุนเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็ได้ผลกำไรกลับมาโดยไม่คาดฝันค่ะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วทำให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แต่อย่าคาดหวังอะไรเยอะนักนะคะ การคาดหวังเยอะนะคะ คุณอาจจะผิดหวังได้นะคะ หรือบางครั้งนะคะ คุณอยากได้อะไรมา ก็อาจจะได้ไม่ตรงใจคุณสักทุกอย่างนะคะ แต่คุณจะได้มา และ สิ่งที่ได้มานั้นจะส่งผลดีต่อตัวคุณแน่ค่ะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ การงานของคุณจะมี partner มาคอยช่วยนะคะ เป็น buddy กันเป็น คนที่ช่วยเหลือคุณนะคะทำให้งานของคุณประสบ ความสำเร็จได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกุมทุกคนโชคดีกันนะคะทุกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ